สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องจินดาพี่น้อง น้องจินดาเพิ่นไปส่งเขาให้พอเพิ่นพี่น้อง งูแลนตาดนาพี่น้อง น้องจินดามั่นใจว่าเลข เอาได้เลขมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นได้เลขมาจากใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของน้องจินดาพี่น้องโอ้สากหลังคืองามแต่พี่น้องมีเสื้อผ้าตากด้วยอย่าว่าก็เด้อพี่น้องเด้อมันอยู่ใต้ทุนบ้านมันมืดลูกเนาะใต้ทุนบ้านมันมืดพี่น้อง
กุฏิ
ตามโค้งสุดท้ายของน้องจินดา คลิปแรกนู้นอีลาให้ยังให้คลิปแรกน้องจินดาให้ยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวแมงดาเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อน้องจินดาให้เก้าศูนย์กับหกห้าคลิปแรกพี่น้องเอาคลิปตามโค้งสุดท้ายน้องจินดา น้องจินดาคือได้ยินข่าวว่าไปนาติลูกไปยังนา
ไปไปไถนา
ไปไถนา แม่น้องดามาตามเพิ่นรอบหนึ่งพี่น้องเพิ่นบ่อยู่มาถามแม่เพิ่นแม่เพิ่นบอกว่าน้องจินดาไปไปเป็นอันไปเป็นหมู่พอไถนาลูกเนาะบ้านแม่น้องดากำลังเริ่มไถหุดนาพี่น้องแล้วไปไถหุดนาแล้วไปลูก
ยัง
ยังอีพ่อไปไถกับไผ
ไถกับน้าบ่าว
เออไถกับน้าบ่าวพี่น้องแล้วน้องจินดาก็เอาเขาไปส่งให้พ่อพี่น้อง เห็นบ่แม่แม่พี่น้องเด็กบ้านแม่น้องดาเด็กหน่อยขยันขยันนี่พี่น้องซ้ำนี่เพิ่นก็ส่งเขาส่งน้ำพ่อแม่ได้แล้วพี่น้องอ้าวเขามาบอกเรื่องเลขกันดีกว่า น้องจินดานี่คือได้ยินข่าวว่าไปเห็นหยังเกาะอยู่นา
เห็นงู
ไปเห็นงูไปเห็นงูอะไรอีหลักอีลาตีเป็นเลขติลูกอ๋อไปเห็นงูจากโต
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งงูตายหรืองูเป็นลูก
งูเป็น
งูเป็นติอ๋อมันมันเหตุจังไดงูนะ
มันเป็นสิ
มันเหตุจังไดมันเลื่อยผ่านเลยมันเป็นจังไดหรือมันเหตุจังไดเหล่ะ
เลื่อยผาน
เออตัวใหญ่บ่อ๋อตัวใหญ่ติงูหยังลูกรู้บ่หลายรู้ว่างูหยัง
งูตะแห
อ๋องูตะแหงูตะแหพี่น้องงูตะแหเป็นงูที่บ่มีพิษมีภัยพี่น้องบ่มีบ่มีพิษว่ายังไงพี่น้องอ๋ออีหลาก็เลยมามาถามแม่ ว่าเห็นงูเลขเลขงูเลขหยังกันบ่ลูกเออ แต่ถ้าเป็นบ้านแม่ บ้านแม่ของได้อีสานบ้านของพ่อบ้าน เห็นงูเพนสิตีงูเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่บ่รู้ว่าบ้านบ้านแมวดาประเทศลาวเขาเขาตีเป็นเลขหยังแมวดาบ่รู้เด้อพี่น้อง ของน้องจินดาเป็นเลขหยังลูกอีหลา
สามสองเจ็ดสอง
อ๋อสามสองเจ็ดสองเดี๋ยวเด้อสามสองเจ็ดสองอีหลามักตัวใดลูกอีหลาเน้นให้เน้นตัวใด
สามสอง
อ๋อสามสองสามสองนี่สิออกบนหรือออกล่าง
ล่าง
ล่างเนาะเออ แต่ว่าถ้าเป็นแม่น้องดาตีเองเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องดาจะตีเป็นเจ็ดหนึ่งเพราะว่างู โอ้ สัมผัสเป็นน้ำพี่น้องยุ่งกับกัดเป็นน้ำพี่น้องเลย
ไม่ติด
อืมพอยังหูว่าพี่น้องเพราะว่างูตัวหนึ่ง งูก็เจ็ด งูหนึ่งตัวก็คือหนึ่งอันนี้แม่น้องดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่น้องดาตี อันนี้ของแม่น้องดาอันนี้เองเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้แม่น้องดา ตีไปตีเองของน้องจินดาน้องจินดาเห็นงูเพิ่นก็เลยมาถามแม่เพิ่นว่างู ตัวงูตีไปเลขหยังเนาะแม่เพิ่นเลยตีให้สามสองเจ็ดสองพี่น้องแต่แม่น้องดาตีเป็นเจ็ดหนึ่งเอาพี่น้องแม่น้องดากับน้องจินดานี่ผู้ใดซีเมนต์กว่ากันเอาพี่น้อง อ่าสรุปเลขของน้องจินดานะคะน้องจินดาเพิ่นไปส่งข่าวหาให้พอเพิ่นพี่น้องไปส่งข่าวให้พอพอเพิ่นไปเฮ็ด พอเพิ่นไปเฮ็ดอันไปไถนาพี่น้องน้องจินดาเพิ่นก็เลย ไปส่งข้าวพี่น้องเพิ่นเห็นงูพี่น้องเห็นงูระหว่างทางไปส่งข้าวให้พอพี่น้องเพิ่นก็เลยตีเป็นเลขเป็นสามสองเจ็ดสองพี่น้องงูหนึ่งตัวพี่น้องแต่แม่น้องดาตีเป็นเจ็ดหนึ่งพี่น้องพอหยังเพราะว่างูเป็นเจ็ดพี่น้องงูเป็นเจ็ด แล้วก็งูหนึ่งตัวเป็นหนึ่งอันนี้แม่น้องดาตีเลยพี่น้องเด้อ เอาเฮามาเบิ่งกันพี่น้องระหว่างแม่น้องดากับน้องจินดา ไผซีเมนพี่น้องของน้องจินดาเป็นสามสองเจ็ดสองนะคะ สามสองจะเน้นล่างพี่น้องคนบอกเส้นสามสองจะออกล่าง แต่ถ้าเจ็ดหนึ่งเป็นของแม่น้องอดาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้องมักตัวใดกระจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง น้องจินดาเพิ่นก็ขยันขยันพี่น้องขยันหา หาเลขมาให้ เอฟ ซี พี่น้องบ่รู้ว่าเลขสิออก บนหรือออกล่างพุ่นน่ะพี่น้องก็บ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทาง นะคะบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักตัวใดก็จัดบ่มักก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากับน้องจินดาก็บ่รู้เลขสิออกตัวใดพี่น้อง ขอบคุณน้องจินดาหลายๆนะคะตามโค้งสุดท้ายน้องจินดาให้มาแล้วสอง สองสามสองเจ็ดสองพี่น้องส่วนข้างล่างเป็นของแม่น้องอดานะคะ ขอบคุณน้องจินดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องจินดานะคะ น้องนาดามากคักพี่น้องนี่ คือค้นเขาพี่น้องค้นเขาหน้าแซงพี่น้องกำลังค้นเขาหน้าแซงขึ้นบ้านพี่น้อง นี่น้องนาดาน้องอันดามากคักพี่น้อง เนี่ยตกเด้อระวังตกนะลูก นั่งลงนั่งลงพี่นิวพาน้องนั่งลง เด็กหน่อยพี่น้องขับมาเด็กหน่อยก็พากันมาเล่น พากันมาเล่นยังพี่น้อง รวมรวมตัวกันเล่น คำขามาไม่ยังเหตุก็พากันเล่นพี่น้อง น้องอันดากับน้องอันดากับมาขับขี่รถ แบบบ้านๆก็เล่นกันแบบบ้านๆพี่น้อง นี่เด็กๆพากันเล่นยังวุจักเล่นหมากยังแมงได้กับบ่รู้เขาจะเล่นเล่นหมากยังพี่น้องหลังจากแจกขนมแล้วกินขนมอิ่มก็เขาก็เล่นต่อพี่น้อง ยามแลงมาจากไฮ่จากนายังเห็นเด็กน้อยเพิ่นก็จะมารวมตัวกันเล่นแบบนี้พี่น้อง แต่ต้องเป็นยามแลงเด้อพี่น้องจากที่พอเด็กน้อยเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมพี่น้อง ปิดเทอมแล้วเพิ่นก็มาแต่ไฮ่แต่นายามแลงเพิ่นจะมาพอกันพี่น้อง ใจมาแงวไหมคะมาแงวน้องอ้วนนะคะ น้องน้องอันดาจะไปขายอะไรนะลูก มะแงวเขาเรียกมะแงวพี่น้อง
วันยิ้มหน่อย
จะขายยังไงไอ้ลูก
วันยิ้มหน่อย
จะขายยังไงอ่ะ
จะขายแบบ
ห้าบาทสิบบาท ห้าบาทสิบบาทขายหมดเลยใช่ไหมลูกเออพี่น้องโอ้แม่ค้าน้อยพี่น้องช่วยเอ็ดอุดหนุนอุดหนุนแม่ค้าน้อยด้วยนะคะพี่น้องนี่กำลังทำมะแงวขายพี่น้องนี่น้อง น้องอันดากำลังพี่น้องนี่ เด้อพี่น้องเด้อนี่ หวานไหมลูกหวานเรือหวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวว้ายจะได้ขายไหมลูกเนี่ยเปรี้ยวหนวะ <laughs> จะได้ขายไหมคะเนี่ยเปรี้ยวหนวะ น้องอันดาแม่ค้าตัวน้อยเตรียมของไปขายตลาดนัดเนาะเนี่ยเนาะ
ห้าคุณลุงมาทางหลังค่ะ
ไหนไหนมายกยกให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิลูก ใหญ่ขนาดไหนว้าวใหญ่มากๆเลย
ยิ้มดู
มักแงวหวานพี่น้องมักแงวหวานเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ยิ้มด้วย
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อากาศยามแลงของหมู่บ้านแม่น้องดาก็เป็นประมาณนี้นะพี่น้อง เจ้าก็พัดในทางภาคนี้ก็พักกระตากเขาพี่น้อง ดูพี่น้องฝนตกใหม่ๆมันก็ แฉะนะพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆพี่น้องเอ้ยทาง